สวัสดีครับ มาทำแบบขำๆนะครับ ไม่มีอะไรมาก ที่ท่ามันเท่นะครับ แต่ว่าผมน่ะชอบสิเฮงเชียร์สิทธิ์รังผมจริง ก็ มาทำแบบ พุชอัพแบบขำๆนะครับ แบบเป็น uh, additional version ครับของ push ups ก็มี shadow นะครับ shadow ไม่มีอะไรมากครับ แค่คอต้องแข็งแรงแค่นั้นเองครับ แล้วก็จะปืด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 ไปได้นะครับ ผมจะทำ uh, shadow to planche shadow to uh, normal push up นะครับแล้วเดี๋ยวผมจะอาจจะทำ shadow knee tap มาดูกันนะครับ มัน ไม่ได้มีอะไรมากนะครับ shadow ครับ เลื่อนตัว โอ้โห knee tap อาจจะยาก ไป planche คือต้องรักษา plank ไว้แค่นั้นเองครับ โอ้แต่ shadow ไป knee knee tap นี่อาจจะ อาจจะหนักชีวิตนิดนึงนะครับ โอ้ เสียวอ่ะ ไม่พอ ไม่ทัน ไม่ทันสูงไม่พอนะ เดี๋ยวขอพักแป๊บนึงเดี๋ยวทำ knee tap แยกต่างหากครับ Shadow เป็น knee tap อาจจะ ลำบากนิดหน่อยนะ knee tap ต้องใช้พลังเยอะนิดนึง เอาใหม่ โอ้โหยืนไม่ทันอ่ะ ประมาณนี้ครับ ส่วน Aztec ผมไม่แน่ใจ เดี๋ยวลอง Aztec ดูสักทีนะครับ เหนื่อยเนี่ย Aztec เดี๋ยวขอเช้าโพสสักนิดนึง เดี๋ยวยืดหลังหน่อยนะครับ มาผมลอง Aztec ทีนึง ปึ๊บปับปึ๊บปับไม่เคยทำมาก่อนครับต้อง พวกนี้ไม่เคยทำมาก่อนนะต้องใช้จินตนาการเยอะ Aztec นะครับ Aztec Aztec ไม่ทันไม่ทัน แค่นี้แล้วกัน ก็ เดี๋ยวผมไปดูไปเช็ค posture ตัวเองเขาเป็นไง แต่แต่จากที่ ด้วยความรู้สึกแล้วคงไม่น่าเกลียดมากนะคงพอดูได้ นั่นก็หมายความว่า ถ้าผู้ชาย ที่ไม่ธรรมดาคนหนึ่ง บนผืนโลกทำได้นะครับ ก็ไม่แปลกอะไรที่ที่คนอื่นจะทำได้นะครับ ก็ลองไปเล่นดูครับ you you stay fit and stay healthy, my friends. I'll see you next clip. Bye bye.